ฐานเกมเมอร์
เพราะฉะนั้นกดตัวหมีดิมันจะมีรูปหัวใจอ่ะข้างล่างอ่ะซ้ายล่าง
นี่เล่นยังไงนะฮะอ๋ออ๋อกดกดที่ตัวได้
ใช่สามารถให้หัวใจกันได้นะคะให้หัวใจกันได้นะ
อ๋อ บล็อกผู้ใช้เนี่ยเหรอ อ๋อ นี่ไงจิดิงกดให้หัวใจได้ด้วย
Wow.
เย้
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ
เย้ว้าวแบบเนี้ยเราสามารถแต่งตัวเป็นอะไรก็ได้หญิงพันหมีเซฟไปเรื่อย
ฮะ อ๋อ อู้ตัวละครเท่อะ
อี 何
โอ้ ตัวละครเท่ โอ้ มีเอวด้วย มีเอวด้วย เอวเว้าด้วย
เอลเอลค่ะเอลเซลไหมคะ
เอวคอด เอ้เพื่อนเออ
อ่ะเราด้วยเราด้วยเราด้วยว่าจะเราด้วยเราด้วยมีขาสั้นวิ่งทันนี่ทัน
มาเลย ขาสั้นวิ่งไม่ทันนะ คนนี้เป็นอะไรอ่ะเยอะ
อุ้ยมีบ้านเล็กด้วยอ่ะบ้านเล็กว่าจะมาดูบ้านเล็กดิ
ครับ ไหนบ้านอุ้ยมีบ้านเล็กเหรอ
มาดูบ้านเล็ก
ที่เท่อะอ้าวบ้านทำไมขยับได้อะเฮ้ยบ้านขยับได้
อุ้ยบ้านจิ๋วเฮ้ยบ้านจิ๋ว เฮ้ย เฮ้ย
อะ นายนาย
โอ้ยเข้าไปอยู่ได้ด้วย
เฮ้ยเอา
เฮ้ยมันมีเขียนอยู่ข้างในด้วยอ่ะมีเขียนข้างใน
เขียนว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวอ๋อนี่ไงนี่ไง อ๋อเตะชั้นที <laughs> คิกมี
อะไรเนี่ย
เป็นแมวเหรอไม่ใช่มนุษย์เหรอเป็นแมวเหรอ
ใช่เขาเป็นแมวเดียว
อ๋อนายเป็นแมวนายเป็นแมวเหรอไม่ใช่มนุษย์เหรอ
เออ
<laughs> ก็ทำได้
แล้วเนี่ยคือมนุษย์ไหมอ่ะนี่มนุษย์ไหมอ่ะ
อ๋อนายเป็นแมวเหรอไม่ใช่มนุษย์เหรอ
นะคะดูนี่เราสามารถเป็นพวกเขาได้นะฮะเราต้องแต่งตัวแบบเขาฮะสไตล์เขาฮะ
เออ อุ้ย เท่อะ
นี่ฮะ
ฮะ
เราถึงจะเป็นพวกเขาได้
นี่แก๊งแมวเหรอแล้วเรามายืนกับเขานี่รู้เรื่องเขาเหรอ
เราต้องแต่งตัวเป็น ใช่
<laughs> น้องเมียว
เพราะฉะนั้น
ฮะฮะ
แมวสีเขียวตัวนี้มองหน้าพี่
เอาเหรอ เขายืนจ้องหน้ากันทำไมอ่ะไม่ได้
สวัสดีครับ
เราเดินโอ้ยมีปืนด้วยคนนี้มีปืนด้วยเยอะ อ่าฮะเออเอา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  เต้นเหรอ
เออ
เอาเต้น
เขาล้มอ่ะ
เขาล้มอ๋อล้มเหรอ
เขาเป็นลมแดด
อ๋อเป็นลมแดดเหรอเป็นลมแดด
เขาเป็นลมแดด
แปลร่าง อุ้ยเป็นแมวนักกล้ามอ่ะเป็นแมวนักกล้าม
พ่อชายดูนี่ดูนี่พ่อชายดูนี่โอ้
เยอะ ไหนอุ้ย
โห
นูบนูบนักกล้าม
โห โห โหโห
นูบนักกล้ามอ่ะ
so cute so cute so cute หรือ so cute
โอ้โห นูบ หุ่นไม่น่าจะโซคิ้วเลยนะ
น่ารักไหมคะ วาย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 ตั้งแต่เราเล่นแล้วก็ต้องค่อยค่อยๆอันเลยอันใหญ่
เยอะ เฮ้ย
พามพามพาม
เฮ้ยทำไมเป็นพ่อชานได้อ่ะแฝดเหรอ
นายคิดเหมือนฉันคิดไหมบีหนึ่ง
เฮ้ย ฝาแฝด เรามีแฝดสองคนเย่เย่เย่ในที่สุดเรามีแฝดสองคนแล้วเย่เย่เย่
เยอะ เฮ้ ย
ฝาแฝดฝาแฝด
ว่าไงสาวแฟนหนึ่งว่าไงแฟนหนึ่ง
ว่าไงฮะ บี หนึ่ง บีสอง
อุ๊ยแต่
เราเป็น บี หนึ่ง บี สองนะตอนเนี้ย
อ่ะ ดีใจจะกินจะกินจื้อ
เนี่ยเนี่ยทำไมอยากได้ไดโนเสาร์อ่ะทำไมมีไดโนเสาร์ได้อ่ะ
แล้วเธอก็กดตัวของพันหมี่ดิกด
สวมอ่ะนี่ดึงดึงดึงเออเราเป็นได
เอ้ ยว่าไง
เราเป็นเราเป็นไดโนเสาร์
เออ
เราเป็นไดโนเสาร์
เอ เราอุ้ยวัววัว
อันนี้ตัวอะไร
โอ้ หิวเราหิวเราอยากกินวัววัวโยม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 
เราเป็น
เราสามารถเต้นได้ด้วยนะฮะ
คนอะไรเต้นอ่ะ
ไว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 จะไม่นานหนึ่งกันตะกุยก้อยก้อยอันนี้อันนี้ก็จะไก่โจก็จะไก่งอย ไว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 จะไม่ยอมกันนะก็ไปไกลไกล อันนี้ จะไก่โจก็จะไก่ไก
เรามาเพื่อเป็นไดโนเสาร์เต้นนะ
โอ้ใครวะเนี่ยใครเนี่ย
ใครใครใคร โอ้
เอ้ยเขา
ไดโนเสาร์สามตัวแล้ว
ไดโนเสาร์สามตัว
เ
ไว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 ที่โอ้แต่ก็ตะกี้ก้อยก้อย โอ้ไดโนเสาร์เต้นโล
เออ
โอ้ my god เกิดมาเพิ่งเคยเห็นไดโนเสาร์เต้น
ไดโนเสาร์เพียบเลย
เอเอนะกินยามอนยากืออินยามอนยากืออินยามอนยาแองเนียเกลือ ใส่ฟูดเอ็นดะแองล่ะ เอ็น ซี เอส ซี ติงติงติงตังตังติงไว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 จะไม่ยองกันนะก็ตะเกียกอยกอยอันยองไงเส้นในนองมันจะติงกงกอยสเก ไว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 จะไม่ในงงกันจะกินกงกอย
ชิมเดินนมมันจะเจ๋งกงกวย แปลว่าอะไร
<laughs>
เอา
ท่าที่หมีทำอยู่อะไอ้ so cute so cute
so
so cute
ตัวมันเริ่ม
ภาษาดูดิ ไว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 จะไม่ในงงมันจะติงน้องน้อยเกยเจ้า
เดินนมมันติงน้องน้อย
นี่ท่านี้มันเหมาะกับเรามากเลย
นะ นี่เรารถดิ
เฮ้ย
เย่เย่โอ้ นั่นนะ
หนึ่งร้อยนี่พิมพ์ตามหมี
อ๋อ
ว้าวว้าวแชร์สปีดหนึ่งร้อยมา มา มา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 
ไม่เห็นได้ไอ้นี่เลย
พ่อน้องรถพี่น้อง
เฮ้ยเร็วแล้ว
เราเรามาขับรถแข่งกันไหมล่ะมันมามาตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โอเคหนึ่งสองสามไป วิ่งตึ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 ง
ที่จะเดโนเดโตเกโย
ตึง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 
เฮ้ยทำไมลอยได้อะกดอะไรอะ
เขาติดบั๊กเขาติดบั๊ก
ติดบั๊ก
เว้ย
นายทำไมโอ้ยนายร้องไห้อ่ะนายร้องไห้อ่ะ
อาจารย์ดูดิดูดิอาจารย์ดูดิแป๊บนึงนะ พอจ้าจ้าว้าว
เยอะทำไมเร็วจังอ่ะ
พันมีเป็นหนึ่งพันนะว้าว ว้าว
ใส่หนึ่งพันได้ด้วยเหรอได้
เฮ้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 เอาใส่เท่าไหร่ก็ได้
เอาเหรอเอาหนึ่งพันหนึ่งพัน
เพราะชาเราอย่าวิ่งวิ่งเลยแมปนะเดี๋ยวเราตุยเย่
ไหนไหนเอ้ยไม่ทันไรตาย
โอ้ยตัวแย่
เตือนช้าไปอ่ะ
พ่อชายดูนี่ดูนี่
อ่ะ
เออหนูเจะของโลกฮ่าฮ่าดึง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 
โรบอกไอ้นี่ roblox ขับ robot
ดึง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 อาจารย์น่ารักไหม
เฮ้ยตัวอะไร
เออ
แมวเหรอ
เป็นผึ้งผึ้งผสมแมว
ผสมแมวมันคืออะไรอะ
ดื้อดื้อดื้อใช่มันกลายเป็นมึง มึง
พึ่งผสมแมวกลายเป็นมึง
ติ๊ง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 
เฮ้ยหมาแพนดี้เยอะ
ติ๊ง
แพนด้า
ติ๊ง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 
นี่งามันมีดูดินี่เท่กว่าอีกอ่ะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
งาซามูไร
พ่อชายดูนี่
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ดูนี่ดูนี่
ปั่นยังไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยทำไมบินได้อ่ะ
ฉันคือพระเจ้า
กดไงกดไงอ่ะอ๋อเจอแล้วอ๋อให้เราลอง
เจอยัง
ได้
สามารถลองใช้ได้
เอากดไงอ่ะกดไง
เอาลองถือดูถือถือ เออแหละ บินได้
ลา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 
เออบินได้โว้ยฮู้พวกเราบินได้ คือจะบอกว่าไม่มีใครบินเลยนะมีพวกเราสองคนบิน
ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะฮะ วันนี้ต้องไปแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ ใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ วันนี้ต้องไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย เย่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  ชานเกมเมอร์